สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คนดีจะมารีวิวความแตกต่างระหว่าง XMAX V3 Pro กับ XMAX STARRY ข้างในจะเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน หลายๆคนถามเข้ามานะคะว่าเจ้า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้คนดีจะมารีวิวให้ฟังจุดต่อจุดเลยค่ะ เริ่มจาก XMAX V3 Pro ก่อน ตัวนี้นะคะมาพร้อมดีไซน์สวยหรูนี่พกพาง่ายสะดวกแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมปากกระบอกสูบแบบนี้นะ ส่วน XMAX STARRY ตัวนี้นะคะมาพร้อมดีไซน์สวยงามค่ะ และก็ปากกระบอกสูบเขาเป็นแบบนี้ นี่ปากกระบอกสูบเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนดีไซน์ของเขาด้วยขนาด XMAX V3 Pro จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ส่วนตัว Starry เนี่ยเขาจะเล็กกว่า ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบเหน็บใส่กระเป๋าตัว XMAX STARRY เนี่ยทำได้ดีกว่านะคะ ก็คือสะดวกสบายสำหรับคุณผู้ชายที่ชอบแบบเหน็บใส่กระเป๋าก็คือง่ายๆ พกพาสะดวกมากๆนะคะ ในส่วนของห้องอบ 2 ตัวนี้มาพร้อมห้องอบแบบเซรามิกเหมือนกันค่ะ แต่ที่ต่างกันก็คือเจ้า XMAX V3 Pro เนี่ยมาพร้อมระบบอบแบบ Convection ระบบอบแบบ Convection ก็คือระบบอบลมร้อน ซึ่งเจ้าตัวนี้ตัว heat เขาจะอยู่ข้างล่าง แต่พอกดให้เขาทำงานแล้วเนี่ย ความร้อนเนี่ยก็คือจะร้อนทั่วกัน เราก็จะต้องใช้ลมในการช่วยสูบขึ้นมาแล้วเขาถึงจะมีควัน ข้อดีของระบบอบแบบ Convection เนี่ยก็คือเขาจะให้ความร้อนทั่วกันค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับการทำอาหารก็เหมือนการเข้าหม้ออบลมร้อนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ความร้อนก็จะทั่ว ควันที่ได้ก็จะนุ่มแล้วก็ smooth นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบ test กลิ่น test เทอร์ปีนนะคะของสมุนไพร กลิ่นที่ได้จะไม่เพี้ยน เทอร์ปีนของดอกเป็นยังไง ลมและกลิ่นที่เราได้อะจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ตัวนี้ทำได้ดีมากๆ ส่วนเจ้าตัว Starry ค่ะ เขาจะมาพร้อมระบบการทำความร้อนแบบ conduction นะคะ ระบบการทำความร้อนแบบ conduction เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือมันใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็เจ้าตัว chamber ของเขานะคะ สามารถทำความร้อนได้ด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งข้อดีของมันเนี่ย ก็คือเวลาเราใส่ดอกเข้าไป กดอุณหภูมิที่เราต้องการ พอระดับ heat เขาถึงจุด เขาจะสามารถมีควันออกมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ลมช่วยสูบ อันนี้คือข้อดีของเขาค่ะ และควันของเขาก็จะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบควันเยอะๆ ตัวนี้ก็แนะนำนะคะ ส่วนข้อเสียของเขาก็คือด้วยความที่ chamber เขาสามารถทำความร้อนได้ในตัวเองใช่ไหม เวลาเขา heat อะค่ะ มันจะมีบางจุดที่เขา heat ก่อนก็คือไหม้ก่อน มันก็อาจจะทำให้มีกลิ่นเพี้ยนนิดนึงสำหรับคนที่ซีเรียสมากๆเรื่องเทอร์ปีนนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ตัว XMAX V3 Pro เนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ 3,000 แอมป์ ส่วน XMAX STARRY นะคะ 1,550 แอมป์ซึ่งต่างกันไม่มากค่ะ แต่ถ้าถามถึงความถึกทนสามารถใช้ได้ทั้งวันตัวนี้ค่ะ นะคะ ข้างในค่ะแบตเตอรี่จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ วิธีแกะแค่นี้เอง แบบนี้นะคะ ส่วนตัว Starry เวลาแกะค่ะ เราดันออกแค่นี้เอง ในการพกระหว่างวัน เจ้าตัว Starry เนี่ยก็สามารถอยู่ได้ยาวๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าระหว่างวันมีการแบตหมด หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนถ่าน เราสามารถใช้ถ่าน 18650 เปลี่ยนได้ก็คือถ่านชาร์จนั่นเองค่ะ วิธีการเปลี่ยนก็คือง่ายๆ เราดันแค่นี้แล้วเราก็เปลี่ยนถ่านสามารถ continue ใช้ต่อได้เลย แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่มี power bank ก็ 2 ตัวนี้นะคะ ใช้สายชาร์จ USB-C เหมือนกันทั้งคู่ ก็คือชาร์จเหมือน power bank ได้ปกติเลยค่ะ เราก็จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยในส่วนของ feeling การสูบเจ้า XMAX V3 Pro เนี่ยนะคะ เขาก็จะเด่นเรื่องควัน smooth นุ่ม กลิ่นที่ได้เนี่ยชัดเทอร์ปีนไม่เพี้ยนนะคะ ส่วนเจ้า Starry นะคะ เขาจะเหมาะกับคนที่ชอบควันเยอะๆ ควันลั่นๆนะคะ หรือว่าแบบใครที่แบบชอบพกพา แล้วอยากเหน็บกระเป๋าอยากได้ขนาดจิ๋วกระทัดรัดมากกว่า XMAX V3 Pro ตัวนี้ค่ะจะ recommend มากๆ ส่วนเจ้าตัว Starry นะคะ เขาใช้งานง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาเขา heat ถึงจุดแล้วเนี่ย ควันเขาจะออกมาเลย ก็คือเราตั้งเอาไว้แล้วเราก็หยิบมาสูบได้เลย ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆ และในส่วนของ Starry ควันเขาค่ะ ด้วยระบบอบแบบ conduction ควันเขาจะเยอะกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบควันเยอะๆนั่นเองค่ะ ในส่วนของของแต่งค่ะ เจ้าตัว XMAX V3 Pro เนี่ยกินขาดนะคะ เรื่องนี้เพราะว่าของเล่นอุปกรณ์ใดๆ คือเขาเยอะกว่ามากๆ ด้วยความที่เขามาก่อนนะคะ แล้วเขาก็ฮิตติดตลาดก่อนเพื่อนๆ ซึ่งของเล่นของแต่ง glass bubble หัวข้อต่อต่างๆ ปากกระบอกสูบคือเขามีไว้ครบมากๆเลย ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม คนดีมีทำคลิปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ลองคลิกเข้าไปดูเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ ในส่วนของ Starry ค่ะ ของเล่นของอุปกรณ์แต่งของเขาอ่ะจะน้อยกว่านะคะ แล้วก็ที่ XMAX เขาทำออกมาที่เป็นตัวสายบ้องต่อแบบยางอ่ะในความคิดเห็นส่วนตัวเราคิดว่ามันก็ค่อนข้างใช้งานยากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวลองขึ้นภาพไปให้ตรงนี้ แต่ว่าเผื่อใครชอบเพราะว่าความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เนาะ ในส่วนของสี XMAX V3 Pro มีดำฟ้าเงินม่วง ส่วน Starry หันไปถามข้างหลังได้ปะ
Starry มีดำฟ้าเขียว แล้วก็ตัว Blind Box Set อีกตัวหนึ่ง
ส่วนตัว Buy Box Set นะคะ นี่แพ็กเกจจิ้งสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ข้างในจะมาพร้อมลาย4ลายนะคะ นี่แบบนี้เลย ซึ่งคือถ้าเราซื้อแยกอะแน่นอนว่าราคาจะสูงกว่าอยู่แล้ว แต่เมื่อเขาทำแพ็กเกจจิ้งแบบนี้ Buy Box Set มาแบบนี้ มันจะคุ้มกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยค่ะ เราก็จะได้ลายข้างใน
แล้วมันมีอุปกรณ์เสริมด้วย
เก๋ๆแบบนี้ แล้วข้างในมีอุปกรณ์เสริมให้ด้วย ข้างในมีอะไรบ้างนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปลอกซิลิโคนกับข้อต่อเซรามิก
ปลอกซิลิโคนกับข้อต่อเซรามิก เพราะฉะนั้น packaging แบบนี้มันคุ้มกว่านะคะสำหรับว่าใครอยากได้อุปกรณ์แต่งใดๆไปด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปรียบเทียบระหว่าง XMAX V3 Pro กับเจ้า Starry ใครมีคำถามใดๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนดีจะมาตอบ แล้ววันนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ช่องของคนดีด้วยนะคะ ไปเละบ๊ายบาย